พิพิธภัณฑ์อุทยานธรณีสตูล เป็นศูนย์ข้อมูลแหล่งอนุรักษ์ทางธรณีวิทยาที่รวบรวมข้อมูลทางวิชาการ การประชาสัมพันธ์ การส่งเสริมการเรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ การมีส่วนร่วมของเยาวชน และการสร้างความตระหนักของคนในท้องถิ่น ในการหาแนวทางในการอนุรักษ์แหล่งทรัพยากรทางธรณีของจังหวัดสตูล ถือเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญที่ช่วยสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้แก่ชุมชน และเครือข่ายอุทยานธรณีโลกสตูล พิพิธภัณฑ์ช้างดึกดำบรรพ์ทุ่งหว้า รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับช้างไทย ประวัติศาสตร์ วิถีชีวิต และศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นในจังหวัดสตูล และซากดึกดำบรรพ์ช้างที่พบในถ้ำเลสเตโกดอน รวมถึงซากดึกดำบรรพ์อื่นๆอีกมากมาย ศูนย์เรียนรู้อุทยานธรณีวิทยาโรงเรียนทุ่งหว้าวรวิทย์ จัดแสดงนิทรรศการเพื่อนำเสนอข้อมูลเรื่องราวทางธรณีวิทยา เกี่ยวกับหิน แร่ และฟอสซิล ให้คนในชุมชน เยาวชน นักเรียนนักศึกษา รวมถึงนักท่องเที่ยว ได้มาเยี่ยมชม และเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญ พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาโรงเรียนกำแพงวิทยา สถานที่เก็บรวบรวมฟอสซิล แหล่งเรียนรู้เรื่องราวอุทยานธรณีโลกสตูล ทั้งหมดนี้เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องราวของอุทยานธรณีโลกสตูลให้กับผู้ที่สนใจ ช่วยสร้างความรู้ทางวิชาการ และเสริมสร้างประสบการณ์ให้กับเยาวชน ให้เกิดความรักและหวงแหนทรัพยากรในท้องถิ่น นำไปสู่การพัฒนาที่มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน